วันคริสต์มาสนี้แพนพามาสำรวจที่ตลาดสำเพ็งค่ะ ซึ่งของขวัญที่ประชาชนอยากได้จากรัฐบาลมากที่สุด คือนโยบายเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้ดีขึ้นโดยเฉพาะมาตรการแจกเงินค่ะ บรรยากาศที่ตลาดสำเพ็งวันคริสต์มาสมีประชาชนจำนวนมากเดินทางมาเลือกซื้อสินค้าของขวัญรวมถึงของตกแต่งเพื่อนำไปประดับบ้านที่ทำงานหรือนำไปจำหน่ายต่อเป็นไปอย่างคึกคัก ภายในตลาดมีสินค้าให้เลือกซื้อหลากหลายรูปแบบและหลายราคานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้า gift shop กิ๊บติดผมแว่นตาที่คาดผม ชุดซานตาคลอสต้นคริสต์มาสสินค้าประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสสายไฟตกแต่งสีสันสวยงาม และไฮไลท์ก็น่าจะเป็นตุ๊กตานะคะ ที่มีขนาดตัวเล็กเป็นพวงกุญแจและตัวใหญ่ค่ะ ส่วนราคาจำหน่ายนะคะ หากเลือกซื้อสินค้าหลายชิ้นขึ้นไป ก็จะได้รับส่วนลดอีก เช่น ที่คาดผมและแว่นตาราคาเริ่มต้นเพียง 10 บาทต่อชิ้น จากการสอบถามประชาชนที่กำลังเลือกซื้อสินค้าบอกว่าหากเป็นไปได้อยากขอของขวัญจากรัฐบาลในวันคริสต์มาสคืออยากให้เร่งนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้ดีขึ้น และเดินหน้ามาตรการแจกเงิน 10,000 บาท แต่อยากให้แก้ไขหลักเกณฑ์โดยแจกเงินให้ทุกคนอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงค่ะ
อยากได้เงิน <laughs> จริงไหม มันช่วยในชีวิตประจำวันมากเลยนะ ถูกปะล่ะ เพราะทุกวันนี้ก็ค่าใช้จ่ายมันเยอะ และทุกอย่างมันแพงหมดเลยอ่ะ ของกินของใช้ในครัวเรือนเราแพงทุกอย่างขึ้นทุกอย่าง กับข้าวเมื่อก่อน30เดี๋ยวนี้50นะคะ ข้าวราดแกง2อย่างเนี้ยเศรษฐกิจดีใช่ไหม แต่ที่จริงมันไม่ดีเลยนะ <laughs> มันรอบนอกเนี้ยมันเงียบกันหมดเลยนะ ขายของกันเนี่ยบ่นกันทุกคนเลยแม่ค้าสำเพ็ง